ค่ะผู้ปกครองสำหรับท่านี้นะคะ ก็จะเป็นการฝึกนั่งทรงตัว แล้วก็ร่วมกับมีการเอี้ยวตัวหยิบวัตถุทางด้านข้างทั้งสองข้างนะคะ โดยอันดับแรกนะคะ เราก็จะให้นักเรียนนั่งท่าขัดสมาธินะคะ แล้วก็เรานำวัตถุนะคะ หรือว่านำตะกร้านะคะ วางไว้ในลักษณะที่นักเรียนสามารถเอี้ยวได้ถึงนะคะ โดยเราจะเริ่มจากการที่ให้นักเรียนนะคะ เอี้ยวตัวหยิบวัตถุทางด้านนี้นะคะ แล้วก็เราจะนำโดยใช้มือนะคะ เป็นการพานำนักเรียนนะคะ ให้เอี้ยวไปแล้วก็หยิบมาใส่ฝั่งนี้นะคะ เมื่อนักเรียนสามารถทำได้แล้วนะคะ เราก็จะให้นักเรียนทำได้ด้วยตนเองนะคะน้องหยิบ เอี้ยวใส่นะคะ เมื่อสามารถที่จะทำฝั่งหนึ่งได้แล้วนะคะ เราก็จะต้องมาทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ โดยการนำให้นักเรียนเกิดการเอี้ยวตัวหยิบวัตถุทางด้านข้าง เพื่อไปใส่ตะกร้าอีกฝั่งหนึ่งอ่าแล้วก็ให้นักเรียนทำเองนะคะ อ่าการฝึกลักษณะนี้ก็คือสามารถที่จะกระตุ้นให้นักเรียนนั่งทรงตัวโดยการเอี้ยวตัวหยิบวัตถุ